หลังให้นะคะ อ่ะโอเค วันก่อนให้การบ้านไปข้อที่5นะคะ1ข้อ วันนี้เรามาต่อที่ข้อ3ข้อ3นะ ทำไมเงียบๆผิดปกติ ไปไหนกันหมด ยังอยู่กันใช่ไหม
ยังอยู่กันค่ะ ไม่ใช่ว่าหนีไปแล้ว
โอเค อ่ะทีนี้นะคะเรามาต่อกันเนาะ จากวันก่อนคุณครูสอนข้อ1ข้อ2ไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันข้อที่3อ่ะข้อที่3โจทย์บอกว่าแก้วมีส้ม20ผล แบ่งให้เพื่อนเศษ2/5ของส้มที่มีอยู่ โจทย์ถามว่าแก้วแบ่งส้ม ให้เพื่อนเท่าไหร่ อ่ะดูดีๆนะ แก้วมีส้ม20ผล แบ่งให้เพื่อนเศษ2/5ของส้มที่มีอยู่ แก้วแบ่งเพื่อนให้ส้มเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอเนาะ โจทย์ถามว่าแก้วแบ่งส้มให้เพื่อนเท่าไหร่ เราก็ย้อนกลับมาดูที่โจทย์ว่าแบ่งให้เพื่อนเท่าไหร่ แบ่งให้เพื่อนเศษ2/5ของส้มที่มีอยู่ ตรงนี้นะคะคำว่าของส้มที่มีอยู่ตรงนี้ ดูดีๆนะคำว่าของนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ และส้มที่มีอยู่เขามีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่20ผล เพราะฉะนั้นเศษ2/5คูณกับ20นะคะ ก็จะหมายความว่าแก้วเนี่ยแบ่งส้มให้เพื่อนเศษ2/5คูณ20ผล แล้วเราก็คิดหาคำตอบออกมาว่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้ใช้วิธีการคูณ นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือใช้การคูณ ทุกคนเขียนตามคุณครูเลย ประโยคสัญลักษณ์ ให้ใช้การคูณนะคะ เอาเศษ2/5คูณด้วย20เพราะฉะนั้นมันก็จะเขียนเป็นแผนภาพได้เป็นประมาณนี้นะคะ แก้วมีส้ม20ผล เพราะฉะนั้นเราให้แท่งสี่เหลี่ยมทั้งแท่งเนี่ย เป็นส้มที่แก้วมี แก้ว มีส้ม20ผล ทีนี้เขาบอกว่าแบ่งให้เพื่อนเศษ2/5เพราะฉะนั้น2ส่วนจาก5ส่วน นะ1 2 1 2 3 4ให้นักเรียนแบ่งให้ได้5ช่องนะคะเท่าๆกัน ของคุณครูจะแบ่งได้ประมาณนี้ แบ่งให้ได้5ช่องนะคะเท่าๆกันนะ แบ่งให้เพื่อนเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่จาก5ช่องแก้วแบ่งให้ไป2ช่อง เศษ2ส่วน5ก็คือ มีอยู่5ทั้งหมดนะคะมีอยู่5ส่วนแบ่งให้2ส่วน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เขียนว่าแบ่งให้เพื่อนเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ แบ่งให้เพื่อนเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาคำตอบมาได้นะคะคำตอบก็จะเป็นเศษ คำตอบก็คือหามาจากเศษ2ส่วน5คูณกับ20ทีนี้วิธีทำ หลายคนนะคะเข้าเรียนแต่ไม่ส่งการบ้านเลยคุณครูไม่เข้าใจเหมือนกันหนูเรียนไม่เข้าใจหรือยังไงเอ่ยบอกคุณครูนะคะ เขียนโจทย์เลยแก้วมีส้ม20ผล หน่วยนะคะเขียนชิด ริมขวาของบรรทัดเลยเนาะแล้วก็แบ่งให้เพื่อนเศษ2ส่วน5แบ่งให้เพื่อน เศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ โจทย์ถามว่าแก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผล แสดงวิธีทำนะคะ ก็เอาเศษ2ส่วน5คูณกับ20ข้อนี้เป็นเรื่องการคูณเศษส่วน การคูณเศษส่วนเศษ2ส่วน5คูณกับ20หนูสามารถตัดทอนได้ใช่ไหมคะ ตัดอะไรได้เอ่ย มีอะไรตัดกันได้บ้าง
20 กับ 5
20กับ5นะคะใช้ไหม5 5 1 5 5 4 20เพราะฉะนั้นคำตอบคือ2คูณ4เป็น8 8ส่วนด้วย1ก็เท่ากับ8นะคะเพราะฉะนั้นตอบ8ผล พี่สวัสดีค่ะ ตอบ8ผลนะคะโอเคได้นะ เสียงใครเอ่ย
ไม่ใช่กินตัวละครใหม่คือตัวอะไร
เสียงใครเรียนคณิตจนอ้วกเอ่ย
มันจะ สามารถช่วยชีวิตเพื่อนได้แล้วก็คือตัวเองได้
นัดดนัยหนูยังไม่ปิดไมค์นะคะ
ถอดเสื้อ หรือว่าตัวสีขาว
เขาพูด
โอเค ข้อ3ผ่านไปแล้ว ทีนี้มาข้อที่4ใครไม่ทันนะคะเดี๋ยวคุณครูแคปหน้าจอไปให้ ไปข้อ4ข้อ4บอกว่าช่างก่อสร้างนำเหล็กยาว5เศษ3ส่วน5เมตร มาตัดเป็นเส้น ยาวเส้นละ1เศษ2ส่วน5เมตร โจทย์ถามว่าจะตัดได้กี่เส้น ข้อนี้ใช้วิธีอะไร สมมติคุณครูบอกว่าคุณครูมีเหล็กยาว10 เมตรนำมาตัดเป็นเส้นยาวเส้นละ2เมตรจะตัดได้กี่เส้นใช้วิธีอะไรเอ่ย
หารครับ หาร หารครับหาร
โอเคค่ะเก่งมากใช้วิธีการหารนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้
ค่ะ
ประโยคสัญลักษณ์ ก็คือให้เอา ความยาวของเหล็กทั้งหมดก็คือ5เศษ3ส่วน5เมตร หารกับ ตัดยาวเส้นละเท่าไหร่ก็เส้นละ1เศษ2ส่วน5เมตร นี่คือประโยคสัญลักษณ์ทีนี้การเขียนวิธีคิดแผนภาพนะคะ เราให้เหล็กทั้งหมด ยาวเท่านี้สมมุติว่าแท่งสี่เหลี่ยมอันนี้คือความยาวของเหล็กทั้งหมดเลย นะคะเพราะฉะนั้นเหล็กยาวเท่าไหร่เขียนไปก่อน เหล็กยาว5เศษ3ส่วน5เมตร นำมาตัดเป็นเส้น เพราะฉะนั้นตัดเป็นเส้น ใช่ไหมคะเส้นละเท่าๆกันนะคะ แต่เรายังไม่ทราบว่ากี่เส้นเพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยเราจุดไว้ก่อน3จุด เพราะเราไม่รู้ว่าเขาตัดทั้งหมดกี่เส้น แต่เรารู้ว่า นำมาตัดเนี่ยยาวเส้นละ1เศษ2ส่วน5เมตร โอเคนี่คือแผนภาพที่เราได้นะคะซึ่งเรายังไม่รู้ว่าตอนนี้ เหล็กเนี่ยมันยาวเส้นละเท่าไหร่เราต้องหาคำตอบก่อน ทีนี้เรามาแสดงวิธีทำ วิธีทำโจทย์ว่ายังไงเอ่ยช่างก่อสร้างนำเหล็กยาว5เศษ3ส่วน5เมตร ช่างก่อสร้าง นำเหล็กยาว5เศษ3ส่วน5เมตร มาตัดเป็นเส้นยาวเส้นละ มาตัดเป็นเส้น ยาวเส้นละ1เศษ2ส่วน5เมตร โจทย์ถามว่าง่ายๆเลยจะตัดได้กี่เส้น จะตัดได้ กี่เส้นนะคะหน่วยเป็นเส้นสังเกตว่าหน่วยของคุณครูทุกหน่วยเลยจะอยู่ด้านขวาสุดของบรรทัดนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะเราจะแยกตรงส่วนของโจทย์นะคะส่วนของตัวเลขแล้วก็ส่วนของหน่วยนะให้ชัดเจน ทีนี้แสดงวิธีทำ ลอกประโยคสัญลักษณ์มาเลย5เศษ3ส่วน5หารด้วย1เศษ2ส่วน5ทีนี้มันเป็นจำนวนคละใช่ไหมลูกหนูเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินค่ะ ถ้ามันเป็นจำนวนคละหนูเปลี่ยนให้เป็นเศษเกิน เปลี่ยนได้เท่าไหร่เอ่ย5เศษ3ส่วน5ก็เอา5คูณ5เป็น25 25บวก 3 เศษ28ส่วน5หารกับ1เศษ2ส่วน5เปลี่ยนเป็นเศษเกิน
28/5 ค่ะ 7 ส่วน 5
5คูณ1เป็น5บวก2เป็น7นะคะจะได้เศษ7ส่วน5ทีนี้มันอยู่ในรูปการหารเปลี่ยนให้อยู่ในรูปการคูณหนูจำได้ไหมเอ่ยการหารเศษส่วนตัวตั้งคงเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณตัวหารสลับเศษส่วนนะคะก็จะเป็น5ส่วน7เส้น
เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัดเศษเป็นคูณ
ทีนี้ตัดทอนมีอะไรตัดกันได้บ้าง
28 กับ 7 ใช้ไม่ 7
ห้ากับห้า
ที่เห็นชัดเลย5กับ5ใช้แม่5นะคะ5 1 5 5 1 5 7กับ28ใช้แม่7 7 1 7 7 4
7 4 28
7 4 28
28 คำตอบคือเท่าไหร่ลูก4คูณ1เป็น
สี่เส้นค่ะ
4 นะคะ
ดีนะต้อง
ส่วนด้วย
4 ส่วน 1 เป็น 4 เส้น
1ก็เป็น4เท่าเดิมเศษ4ส่วน1คำตอบคือ4นะคะ คำตอบคือ4เส้น เห็นไหมไม่ยากเลยการหารเศษส่วนบวกลบคูณหารเศษส่วน วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะเดี๋ยวคุณครูขอดูข้ออื่นก่อนแป๊บหนึ่ง ให้หนูจดก่อนใครจดไม่ทันเดี๋ยวครูแคปหน้าจอไปให้นะคะ
อันนี้ไม่มีการบ้าน
ค่ะวันนี้ว่าจะไม่ให้การบ้าน หรือว่ามีคนอยากได้ มีใครอยากได้การบ้านไหม บอกครูได้นะ
ไม่มีชีต่อก็ไปเดียวเขาได้แล้ว
เข้าได้ใช่ไหม จำไว้ทีหลังยกเครื่องแล้วเข้าใหม่ยกเครื่องมัน error เข้าใจ ถ้าไหนไม่ทันก็แท็กครูเข้าไปใหม่
ไม่คุณครูจะไอ้นี่ให้ ใช่คุณครูจะถ่ายไว้ อันนี้คุณครูสอนจะถ่ายไว้ส่วนอันที่ครูให้เป็นการบ้านครูจะให้นักเรียนไปทำเอง ให้ถ่ายหน้าการบ้านให้ประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ใครยังไม่ปิดไมค์เอ่ย
ก็ปิดไมค์ด้วยนะครับ
โอเคตอนนี้
ปิดไมค์ด้วย
น่าจะจดกันเสร็จแล้ว
เออลืมไปลืมปิดไมค์ รู้เรื่อง
ชมพู่อะไร
โอเคทีนี้ข้อ5นะคะครูเคยให้การบ้านไปเมื่อวันพุธเนาะแต่จะมาเฉลยให้นะคะทีหลัง เอาข้อไหนดีอีกสักข้อหนึ่ง เอาข้อ8ดีไหม เอาข้อ9แล้วกันเพราะว่าข้อ9มีความคล้ายกับ ข้อ5ข้อ4เมื่อกี้ที่เราเรียนไป
ปิดเลยปิดเปล่า
ข้อที่9นะคะอยู่ในหน้าที่49ข้อ9อยู่ในหน้าที่49อ่ะข้อ9อยู่ในหน้าที่49เจอหรือยังลูก
ครับ
อ่ะเจอแล้วนะโจทย์บอกว่าป้ามีน้ำเชื่อม5เศษ1ส่วน4ลิตรใช้ทำขนมครั้งละเศษ7ส่วน8ลิตร โจทย์ถามว่าป้าใช้น้ำเชื่อมนี้ทำขนมได้ทั้งหมดกี่ครั้ง อ่ะใครยังอ่านโจทย์ไม่เข้าใจสมมุติเศษส่วนเป็นตัวเลขเต็มๆก่อน ป้ามีน้ำเชื่อม6ลิตร ใช้ทำขนมครั้งละ3ลิตร ป้าใช้น้ำเชื่อมทำขนมได้กี่ครั้งใช้วิธีอะไรคะ
หารค่ะ
ใช้วิธีหารนะคะเพราะฉะนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์เลย
หารครับ
ประโยคสัญลักษณ์ก็คือเอา5เศษ1ส่วน4หารกับเศษ7ส่วน8นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ ใครจะทำแบบแนวตั้งก็ได้นะเมื่อกี้เราทำแบบแนวนอนใช่ไหม ใครจะทำแบบแนวตั้งก็ได้ไม่ผิดเนาะ สมมุติคุณครูให้นะคะตรงนี้ เป็นน้ำเชื่อมที่ป้ามีอยู่ทั้งหมดเลย อันนี้คือน้ำเชื่อมที่ป้ามีอยู่นะคะก็คือมีน้ำเชื่อมเท่าไหร่เอ่ย5เศษ1ส่วน4ลิตร น้ำเชื่อม5เศษ1ส่วน4หน่วยเป็นลิตรนะคะ น้ำเชื่อม5เศษ1ส่วน4ลิตร เขาบอกว่าใช้ทำขนมครั้งละเศษ7ส่วน8ลิตร เราใช้ทำขนมไปครั้งละเศษ7ส่วน8ลิตร แต่เราไม่รู้ว่าเขาใช้ทั้งหมดกี่ครั้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยจุดไว้ อันนี้ทำแบบแนวตั้งนะ แล้วก็ฝั่งนี้ใช้ทำขนม ครั้งละเศษ7ส่วน8ลิตร เพราะฉะนั้นเราไม่ทราบว่ากี่ครั้งนะคะ เราก็จุดไว้ตรงกลาง จะจุดแนวนอนก็ได้ ตรงกลางเราไม่ทราบว่าใช้กี่ลิตร เพราะฉะนั้นจุดไว้นะคะ เราจะต้องหาว่าป้าใช้น้ำเชื่อมเนี่ยทำขนมได้ทั้งหมดกี่ครั้งก็เอามาหารกัน ทีนี้แสดงวิธีทำ อีกข้อเดียวแล้วข้อสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะ คุณครูจะขอเลิกก่อนเวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าครูจะต้องไปโรงเรียนต่อ โจทย์บอกว่าป้ามีน้ำเชื่อม ป้ามีน้ำเชื่อม5เศษ1ส่วน4ลิตร ใช้ทำขนมครั้งละเศษ7ส่วน8ลิตร
ครูครับ อันนี้ไม่ใช่การบ้านเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ โจทย์ถามว่าป้าใช้น้ำเชื่อมนี้ทำขนมได้ทั้งหมดกี่ครั้ง ป้าใช้ น้ำเชื่อมนี้ ทำขนม ได้ทั้งหมด กี่ครั้งเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ลอกมาเลย5เศษ1ส่วน4หารด้วยเศษ7ส่วน8ตัวข้างหน้านะคะ เป็นจำนวนค้าเปลี่ยนให้เป็นเศษเกิน5คูณ4เป็น20บวก1เป็น21นะคะ ส่วนด้วย4แล้วก็หารด้วย เศษ7ส่วน8 หน่วยเป็นครั้ง เพราะโจทย์ถามว่าได้กี่ครั้ง อ่ะทีนี้การหารเศษส่วนนะคะตัวตั้งคงเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณตัวหารสลับเศษส่วน กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษนะคะสลับกันอ่ะทีนี้มาถึงขั้นนี้แล้วเลขอะไรตัดกันได้บ้าง ตัดระหว่างตัวบนกับตัวล่างนะคะ
21ค่ะ ใช้แม่7
7กับ21ใช่ไหม7 7 1 7 7 3 21
แล้วก็4กับ8ใช้แม่4ค่ะ
โอเค4 1 4 4 2 8คำตอบคือเท่าไหร่เอ่ย
6ส่วน1เท่ากับ6ค่ะ
คำตอบคือ6ส่วน1นะคะแต่เศษ6ส่วน1ก็ มีค่าเท่ากับ6เพราะฉะนั้นคำตอบคือ6ครั้ง โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยข้อที่9นะคะ อ่ะวันนี้สอนไป3ข้อเนาะวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะวันนี้ไม่มีการบ้าน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะส่วนโจทย์ปัญหาข้อที่เหลือเนาะยังไม่ต้องทำนะคะแต่ถ้ามีเวลาว่างคุณครูจะเอากลับมาให้ทำใหม่ อ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะต้องเข้าไปในโรงเรียนเดี๋ยวจะแคปหน้าจอส่งไปให้ วันนี้สอนข้อ3ข้อ4ใช่ไหม ช่วงนี้เรียนยังไม่ถึง60คนเลยหายไปไหนกันหมด เพื่อนเราทำไมหายกันแบบหายกันเยอะมากไม่เหมือนช่วงแรกๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าขี้เกียจเรียนหรือว่า
ช่วงแรกมาให้จำหน้าครับ
มาให้จำหน้ายังจำหน้าไม่ได้เลยหายไปหมดแล้ว
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมใช่
บอกเพื่อนด้วยว่าคุณครูลืมหน้าหมดแล้วตอนนี้